สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูต้นไม้อีกแล้วครับผม วันก่อนที่ว่าเปลี่ยนกระถาง มาดูว่าเป็นยังไงครับผม นี่ครับผม กำลังออกดอกเลยครับ แต่ดอกเขาไม่ค่อย ยาวเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนลงดิน แล้วก็ ดอกเขาจะช่อยาวมาก พอดีย้ายที่มาก็เลยมาปลูกลงกระถางยังไม่มีที่ปลูก เลยดอกเขาออกไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็ประมาณนี้ฮะเอามาพามาดูนิดหนึ่ง ต้นมะกรูดเจอฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ กรุงเทพ ต้นมะกรูดก็สวยงามครับผมออกดอกตลอด ใบก็ ใช้ได้ ปลูกไว้กินเองฮะเนี่ย ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ ต้นมะกรูด สวยงามครับผม พริกก็ติดลูกแล้วนะครับผมเนี่ย พริก ก็ คนเดียวก็ ไม่ต้องเยอะฮะแค่นี้ก็พอกินแล้วครับผม พริกกะเพรา นี่คือใบกะเพรา อันนี้เขาเรียกอะไรบัวบก บัวบกหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ ออกดอกนะเจอน้ำฝน มะนาวกำลังสวยครับผมเนี่ย นี่ทับทิมแคะ ปลูกไว้สวยงามฮะ แต่มะนาวก็ คิดว่าน่าจะได้กินอยู่ ดูผักแถวนี้หน่อยครับผม ไม่ได้มา นานแล้ว นี่กะเพราจะสวยมากฮะ นี่ ใบกะเพรา ใบกะเพราไอ้นี่ ต้นโรสแมรี่ ที่ ชำใบฮะ เอามาลงกระถางแล้ว พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ตั้งแต่ร้านเปิด นี่ก็มะละกอ กำลัง ต้นกำลังเล็กอยู่ฮะ เพาะไว้หลายต้นอยู่ แต่ต้นนี้โตเพื่อน ผักชีก็เริ่ม แตกใบแล้ว ขึ้นเองนะเนี่ย ใบโหระพา เมล็ดร่วงตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นนะ มาดูสับปะรดสีหน่อยโอ้โหสวยมากครับผม ตอนนี้ย้ายมาจากข้างบนลานนะ ไม่มีที่แขวนเลยมาแขวนใต้ต้นไม้ โดนน้ำฝนสวยมาก ปลูกไว้ดูเล่นนะไม่ขายฮะ ไม่ได้ปลูกไว้ขายชอบปลูกต้นไม้ก็เลย นี่ก็บอนไซมะพร้าว ปลูกรวมๆกันที่มันจำกัดฮะ นี่ใบโหระพา ใบโหระพา กะเพรา กะเพรานี่ขึ้นง่ายมากครับผม ผักชี ต้นผักชี นี่ผักชีอะไรผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่ง นี่ยังไม่ได้กรีดเลยฮะว่าจะกรีด เขาหน่อย เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางนี้กระถางเล็กไปหน่อย ไม่ได้ดู นานแล้ว ตายไปหลายต้นฮะ ไม่ได้รดน้ำ โอเคครับผมเดี๋ยวพาไป ดูบนร้านหน่อยครับ โอ้ดูต้นไม้ต้นใหญ่ดิ ทึบหมดเลย ไม่มีคนปีนไปตัดกิ่งฮะ ปีนเองไม่ไหว เสียว ถ้าเป็นเด็กๆก็ปีนได้ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อายุมากแล้ว นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แขวนไว้นี่ ไอ้นี่ดอก ต้น หูช้าง ต้นหางช้างไม่ใช่หูช้าง เป็นกล้วยไม้ ที่ดอกมันจะใหญ่มาก ออกดอกทุกปีฮะเนี่ยแต่ปีนี้ยัง ต้องอากาศเย็นหน่อย ว่านหางช้าง เป็นกล้วยไม้ป่า เวลาเขาออกดอกจะยาวมากสูงลิบเลย พามาดูต้นไม้รอบร้านนะครับ ข้างในร้านนี้ ไอ้นี่เขาเรียก มันน่าจะอยู่ตระกูลเดียวกับเฟิร์นนะฮะแต่ไม่รู้เฟิร์นอะไรขึ้นเองนะเนี่ย ไม่ได้มาปลูก พอมันขึ้นมาแล้วก็ขุด ใส่กระถางมาวางไว้เฉยๆ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลย มาดูปลานิดหนึ่งครับผม อาหารปลาก็หมด มาดูปลานิดหนึ่ง วิ่งหนีหมดเลย ปลามันกลัวผมวิ่งหนีหมดเลย นี่ผมชอบตัวนี้มากนี่หางยาวๆ ตัวใหญ่มาแล้ว หัวหน้าทีมมาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงตกใจ อาหารปลาก็หมดยังไม่ได้ไปซื้อเลย ดูปลา พาลูกทีมมาแล้วพาลูกทีมมาแล้ว มีหัวหน้าทีมนะ ตัวใหญ่ไปไหนตัวเล็กจะตาม ไปแล้ว มาหลบอยู่ใต้สะพาน ไปนู่นแล้ว ตามหัวหน้าทีม ตามหัวหน้าทีมพี่ใหญ่พี่ใหญ่ มาอีกตัวนะฮะ โอ้ โอเคครับผมวันนี้ก็พามาดูต้นไม้นิดหนึ่งแล้วก็มาดูปลา ฝากติดตามด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เพิ่งหัดทำใหม่ ยังไม่ค่อยเก่ง ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม อนุรักษ์คนรักต้นไม้ครับผม ผมชอบตัวเล็กหางสวยมาก โอเคครับ